ก่อนที่คนที่คุณรักจะจากไป พวกเขามักส่งสัญญาณบางอย่างให้เราเห็น แต่เรากลับมองข้ามมันไปเสมอ แล้วคุณล่ะเคยสังเกตไหมว่าสัญญาณเหล่านั้นเริ่มปรากฏขึ้นแล้วหรือยัง เสียงลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างห้องนอนของยายสมพร แสงแดดยามเช้าส่องผ่านผ้าม่านซีดจาง ฝุ่นลอยในอากาศอย่างช้าๆราวกับเวลาหยุดนิ่ง กลิ่นยาหอมจากโต๊ะหัวเตียงลอยมาแตะจมูก ข้างเตียงมีแก้วน้ำครึ่งใบที่ไม่ได้ถูกแตะมาหลายชั่วโมง นาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกแต่เสียงนั้นกลับฟังดูไกลออกไป ยายสมพรนั่งเงียบๆมองภาพถ่ายเก่าบนโต๊ะ ภาพลูกชายและหลานๆที่ยิ้มอยู่ในกรอบไม้ แววตาของยายเต็มไปด้วยความคิดที่ไม่มีใครได้ยิน ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาร่างกายของยายเริ่มอ่อนแรงลง เธอไม่ค่อยอยากกินข้าว บางวันพูดจาน้อยลงราวกับใช้แรงทั้งหมดไปกับการหายใจ ลูกสาวสังเกตเห็นว่ายายมักมองออกไปนอกหน้าต่างนานขึ้น เหมือนกำลังมองหาบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็น เธอถามว่าแม่คิดอะไรอยู่ ยายเพียงยิ้มบางๆแล้วตอบว่าลมวันนี้เย็นดีนะลูก ตอนกลางคืนยายเริ่มหลับนานผิดปกติ เสียงเรียกของลูกหลานบางครั้งก็ไม่ได้รับคำตอบ บางวันตื่นขึ้นมาก็พูดว่าเมื่อคืนฝันเห็นพ่อ น้ำเสียงของยายสงบแต่แฝงด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด มือของยายเริ่มเย็นกว่าปกติ ผิวซีดลงเล็กน้อยแม้อากาศไม่หนาว ลูกสาวพยายามห่มผ้าเพิ่มแต่ยายกลับบอกว่าไม่หนาวเลย วันหนึ่งยายเดินไปนั่งที่เก้าอี้ไม้หลังบ้าน จ้องมองต้นมะลิที่พ่อปลูกไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน กลิ่นมะลิหอมลอยมาแตะจมูก ดวงตายายมีประกายวูบหนึ่งเหมือนย้อนกลับไปในวันเก่า เธอพูดเบาๆว่าถึงเวลากลับบ้านแล้วสินะ ลูกสาวที่ได้ยินถึงกับสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ในคืนนั้นเสียงลมหยุดนิ่งอย่างประหลาด นาฬิกาบนผนังเงียบลงชั่วขณะ ไฟในบ้านสลัวลงจนแทบมองไม่เห็นใบหน้าของยาย ลูกสาวเดินเข้าไปใกล้ มือของเธอสั่นเมื่อแตะไหล่แม่ เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในอากาศ กลิ่นมะลิยังคงหอมเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกอบอุ่นในบ้านกลับหายไปอย่างช้าๆ เสียงหายใจของยายแผ่วเบา ทุกจังหวะเหมือนกำลังจะเป็นครั้งสุดท้าย ลูกสาวนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง มือจับมือแม่ไว้แน่น โดยไม่พูดอะไรเลย ในความเงียบสงัดของคืนนั้น เธอเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน สิ่งที่คนมักพูดว่าเป็นสัญญาณ เริ่มปรากฏชัดขึ้นทีละข้อ และในหัวของเธอมีเพียงคำถามเดียว ว่านี่คือปีสุดท้ายของแม่จริงหรือไม่ เธอนั่งนิ่งอยู่ข้างเตียง ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของตัวเอง นาฬิกายังคงเดินแต่ทุกวินาทีเหมือนยาวนานเกินไป แสงไฟจากโคมเล็กข้างเตียงสะท้อนบนแก้วน้ำ ไอน้ำจางๆลอยขึ้นจากผ้าห่ม อากาศในห้องนิ่งจนแทบไม่มีเสียง ยายสมพรลืมตาช้าๆ ดวงตาที่เคยสดใสกลับมัวลงเล็กน้อย เธอมองลูกสาวแล้วส่งยิ้มบางๆที่อบอุ่นอย่างแปลกประหลาด แม่เจ็บไหม ลูกสาวถามเสียงสั่น ยายส่ายหัวช้าๆ ไม่เจ็บแล้วลูก รู้สึกเบามาก คำตอบนั้นทำให้ลูกสาวรู้สึกหนาววาบ ไม่ใช่หนาวจากอากาศ แต่เป็นหนาวจากความรู้สึกในใจ เหมือนเวลากำลังจะพาใครบางคนออกไปอย่างเงียบๆ เธอคิดถึงคำพูดของพยาบาลเมื่อเดือนก่อน ที่เตือนว่าผู้สูงอายุบางคนจะมีสัญญาณก่อนจากไป เธอไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับแม่ของตัวเองเร็วขนาดนี้ ยายเริ่มกินข้าวได้น้อยลง รสชาติอาหารที่เคยชอบกลับกลายเป็นจืดชืด บางครั้งเธอพูดว่าไม่หิว ทั้งที่ทั้งวันยังไม่ได้แตะอะไรเลย ลูกสาวเริ่มสังเกตเห็นว่าท่านพูดถึงคนในอดีตบ่อยขึ้น พูดถึงพ่อพูดถึงเพื่อนที่จากไปนานแล้ว ทุกครั้งที่พูดดวงตาของยายจะมีแววสบายใจ เหมือนกำลังเตรียมตัวจะได้เจอกันอีกครั้ง คืนหนึ่งยายนั่งพนมมืออยู่หน้ารูปพระ เสียงสวดแผ่วเบาดังอยู่ในห้อง ลูกสาวมองจากประตูเห็นแสงเทียนสะท้อนบนใบหน้าที่สงบของแม่ เธอรู้สึกเหมือนแม่ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ไม่กลัวความเจ็บ ไม่กลัวความตาย ไม่กลัวการจากลา แต่คนที่กลัวคือเธอเอง กลัววันที่ห้องนี้จะว่างเปล่า กลัววันที่กลิ่นยาหอมจะหายไปจากอากาศ กลัวเสียงของแม่จะกลายเป็นเพียงความทรงจำ เช้าวันถัดมา ยายลุกขึ้นมานั่งเองไม่ได้ มือสั่นเล็กน้อยตอนจับแก้วน้ำ ลูกสาวรีบประคองแล้วให้น้ำช้าๆ ลูก ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่แล้วอย่าร้องให้นานนะ เสียงของยายแผ่วแต่ชัด ลูกสาวสะดุ้งรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบีบรัดหัวใจ อย่าพูดแบบนั้นสิแม่ ยายยิ้มอีกครั้ง ทุกคนต้องกลับบ้านลูกแม่แค่รู้สึกว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว คำพูดนั้นยังดังก้องอยู่ในหัว แม้เวลาผ่านไปหลายวัน ทุกคืนลูกสาวจะลุกขึ้นดูแม่หลายครั้ง เพียงเพื่อให้แน่ใจว่ายังได้ยินเสียงหายใจ คืนหนึ่งฝนตกเบาๆ เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสี ยายลืมตาขึ้นมามองหน้าต่างแล้ว พูดว่าฟังสิเสียงฝนเพราะจัง ลูกสาวยิ้มแต่ในใจกลับกลัวเสียงฝนมากกว่าเสียงใดๆในโลก เพราะฝนทำให้บ้านเงียบ และความเงียบทำให้เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เต้นเร็วขึ้นทุกทีเมื่อแม่หลับลึก วันต่อมายายขอให้พาไปนั่งที่สวนหลังบ้าน เก้าอี้ไม้เก่าที่พ่อเคยนั่งยังอยู่ที่เดิม ลมพัดกลิ่นดินชื้นมาจากแปลงผัก ยายมองรอบๆแล้วพูดเบาๆว่าที่นี่สงบดีนะ ลูกสาวมองแม่แล้วรู้สึกแปลกในใจ ยายเหมือนคนที่กำลังเตรียมลาจาก แต่ไม่ได้เศร้าเลยสักนิด เธอพูดต่อ แม่อยากให้ลูกจำไว้นะถ้ารู้สึกว่าลมเย็นพัดเข้ามาในบ้านตอนกลางคืน อย่ากลัวมันอาจเป็นแม่เองที่กลับมาดู ลูกสาวน้ำตาคลอแต่พยายามฝืนยิ้ม แม่อย่าพูดแบบนั้นสิยังไม่ถึงเวลาหรอก ยายหัวเราะเบาๆ ไม่มีใครรู้เวลาหรอกลูกแต่แม่รู้สึกได้ ยามบ่ายวันนั้นแสงแดดอ่อนส่องผ่านต้นมะลิ กลีบดอกสีขาวร่วงลงมาทีละกลีบ ยายยื่นมือไปแตะดอกมะลิหนึ่งดอกแล้ว พูดเบาๆว่าพ่อชอบกลิ่นนี้ที่สุด ลูกสาวมองภาพนั้นด้วยหัวใจสั่นไหว เธอจำได้ว่าพ่อจากไปเมื่อ10 ปีก่อน วันนั้นก็มีดอกมะลิร่วงลงมาพอดี ตลอดหลายวันต่อมายายเงียบมากขึ้น ไม่พูดไม่บ่นไม่เรียกใคร เธอเพียงมองออกไปนอกหน้าต่างทุกเช้าเหมือนเคย แสงอาทิตย์สะท้อนในดวงตาที่ดูห่างไกลเหลือเกิน คืนหนึ่งเธอเอาผ้าห่มมาคลุมแม่เหมือนทุกวัน แต่คราวนี้ยายจับมือไว้แน่นกว่าทุกครั้ง อย่ากลัวนะลูกแม่อยู่กับลูกเสมอ น้ำเสียงนั้นอบอุ่นจนหัวใจสั่น ลูกสาวร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว ยายหลับตาแล้วยิ้มเหมือนคนที่พบความสงบสมบูรณ์ เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง เสียงหายใจของยายเริ่มแผ่ว ลูกสาวจับมือแม่แน่นขึ้น เธอพยายามพูดแต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา ในห้องนั้นมีเพียงเสียงลมหายใจที่เบาเกินจะได้ยิน แสงจากหน้าต่างค่อยๆจางลงเมื่อเมฆบดบังดวงอาทิตย์ เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเธอเข้าใจคำว่าสัญญาณอย่างแท้จริง ยายไม่ได้หายใจถี่ ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้แสดงความเจ็บปวดใดๆ แต่ความสงบที่ปกคลุมทั่วทั้งห้อง บอกเธอว่าสิ่งที่กลัวที่สุดกำลังมาถึง เธอก้มลงแนบหน้ากับมือของแม่ สัมผัสนั้นเย็นกว่าเดิม แต่ยังคงอบอุ่นในใจ เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง กลิ่นดินชื้นลอยมาแตะจมูก และในจังหวะนั้นเธอรู้ว่า แม่กำลังกลับบ้านตามที่พูดไว้จริงๆ เธอนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนานหลายชั่วโมง มือยังจับมือแม่ไว้ไม่ปล่อย น้ำตาหยดลงบนผ้าห่มสีขาวที่ยังอุ่น ในความเงียบสงัดของค่ำคืนนั้น เสียงนาฬิกาบนผนังกลับมาอีกครั้ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก แต่ครั้งนี้เสียงนั้นฟังดูเศร้ากว่าทุกคืนที่ผ่านมา เธอมองรอบห้อง ทุกสิ่งยังอยู่เหมือนเดิม แต่ไม่มีลมหายใจของคนที่เธอรักที่สุดอีกแล้ว กลิ่นมะลิยังคงลอยอยู่ในอากาศ อ่อนโยนและสงบเหมือนคำลาที่ไม่ต้องพูดออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอุ่นส่องผ่านผ้าม่าน ลูกสาวเดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆ เธอยิ้มทั้งน้ำตา เพราะในใจรู้ดีว่าลมนั้นคือแม่ หลังจากวันนั้นเธอมักได้ยินเสียงลมพัดทุกเช้า บางครั้งได้กลิ่นมะลิทั้งที่ไม่มีต้นอยู่ใกล้เลย เธอไม่กลัวอีกต่อไป เพราะรู้ว่าแม่ไม่เคยจากไปไหนจริงๆ เธอหันไปมองเก้าอี้ไม้หลังบ้าน ที่ยายเคยนั่งยิ้มมองต้นมะลิ แสงแดดยามเช้าส่องลงตรงนั้นพอดี และเธอรู้สึกเหมือนเห็นเงาของแม่อยู่ในแสงนั้น เสียงนกเริ่มร้องจากกิ่งไม้ ลมพัดเบาๆแตะใบหน้า เธอปิดตาสูดลมหายใจลึก แล้วพูดเบาๆว่าแม่ลูกคิดถึงนะ ราวกับคำพูดนั้นถูกพัดไปพร้อมสายลม เธอได้ยินเสียงใบมะลิสั่นไหว เหมือนมีใครตอบกลับมาอย่างแผ่วเบา และในความสงบนั้น เธอเข้าใจสิ่งที่ยายพูดไว้เสมอ ว่าความตายไม่ใช่การสิ้นสุด แต่มันคือการกลับบ้านอย่างอ่อนโยนที่สุด เธอลุกขึ้น มองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มสดใส ความเศร้าในใจยังอยู่ แต่ตอนนี้แปรเปลี่ยนเป็นความอบอุ่นแทน ทุกครั้งที่ลมพัด เธอจะยิ้ม เพราะรู้ว่าแม่ยังอยู่ตรงนั้น อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกกลิ่นมะลิที่ลอยมา และอยู่ในหัวใจของเธอ ตลอดไป วันเวลาค่อยๆผ่านไป ฤดูกาลเปลี่ยนจากฝนเป็นหนาว แต่ความทรงจำของยายสมพรยังคงชัดเจนในใจลูกสาวเสมอ ทุกเช้าเธอยังคงต้มข้าวต้มเหมือนเดิม วางจานเล็กไว้บนโต๊ะตรงมุมที่แม่เคยนั่ง แม้ไม่มีใครแตะต้อง แต่เธอก็ยังทำเป็นกิจวัตร เสียงช้อนกระทบถ้วยเบาๆทำให้บ้านไม่เงียบจนเกินไป เธอบอกตัวเองว่าแม่คงได้กลิ่นแน่ๆ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าแม้น้ำตาจะคลออยู่ในตา หลังจากอาหารเช้าเธอเดินออกไปหลังบ้าน ต้นมะลิยังคงออกดอกไม่หยุด กลีบสีขาวบริสุทธิ์ร่วงอยู่บนพื้นหญ้า กลิ่นหอมอบอวลเหมือนวันเก่าๆที่แม่ยังอยู่ เธอหยิบดอกมะลิขึ้นมาหนึ่งดอก วางไว้ในมือแล้วพูดเบาๆว่า แม่จ๋าวันนี้มะลิหอมเหมือนเดิมเลยนะ ลมพัดเบาๆตอบกลับมา ใบมะลิไหวราวกับกำลังฟังอยู่จริงๆ เธอหลับตาสูดกลิ่นหอมเข้าลึกๆ หัวใจอบอุ่นอย่างประหลาด ตอนบ่ายเธอจัดบ้านเหมือนทุกวัน ผ้าห่มผ้าปูเตียงหมอนใบเดิมของแม่ ทุกอย่างถูกพับเรียงอย่างระมัดระวัง ราวกับยังมีใครจะกลับมานอนตรงนั้นได้ทุกเมื่อ เธอมองรูปถ่ายเก่าของยายที่หัวเตียง ภาพใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอ่อนโยน แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่าง ตกลงบนกรอบรูปอย่างนุ่มนวล ในใจของเธอมีทั้งความคิดถึงและความสงบ ความเจ็บปวดค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกเหมือนแม่ยังอยู่ใกล้ๆ บางคืนเธอตื่นขึ้นกลางดึก ได้ยินเสียงเหมือนผ้าห่มขยับเบาๆ เธอเงี่ยหูฟังแต่ไม่มีใครอยู่ ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่างเปิดม่านไหวเล็กน้อย เธอยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า แม่มาแล้วใช่ไหม แล้วหลับตาลงอีกครั้งอย่างสบายใจ วันหนึ่งเธอพบสมุดเล่มเล็กในลิ้นชักของแม่ หน้าปกสีซีตัวอักษรเขียนด้วยลายมือคุ้นตา บันทึกของสมพร เธอเปิดอ่านอย่างช้าๆ ทุกหน้ามีถ้อยคำเรียบง่าย เต็มไปด้วยความรักความห่วงใยและความทรงจำในชีวิต มีหน้าหนึ่งเขียนไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่อย่าเศร้า แม่ไม่หายไปไหนแม่อยู่ในทุกสิ่งที่ลูกมองเห็น อยู่ในกลิ่นดอกไม้อยู่ในลมที่พัด อยู่ในหัวใจลูกเสมอ เธออ่านซ้ำหลายครั้ง น้ำตาไหลเงียบๆแต่รอยยิ้มกลับชัดขึ้น เธอรู้ว่าแม่เตรียมใจไว้นานแล้ว และตอนนี้ถึงเวลาที่ลูกจะต้องเข้มแข็ง หลังจากวันนั้นเธอเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น เริ่มปลูกมะลิเพิ่มในสวน เริ่มเปิดหน้าต่างทุกเช้าให้ลมไหลเวียน เริ่มหัวเราะกับเรื่องเล็กๆเหมือนที่แม่เคยทำ บางเช้าเธอได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆจากบ้านข้างๆ เสียงนั้นทำให้เธอคิดถึงตอนเด็ก ตอนที่แม่จับมือเดินไปโรงเรียน ตอนที่แม่สอนให้พูดคำแรก ตอนที่แม่หัวเราะเมื่อเธอล้มแล้วลุกขึ้นเองได้ ภาพเหล่านั้นกลับมาในหัวอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพราะเธอจำได้ดี แต่เพราะความรักของแม่ยังอยู่ในทุกลมหายใจ เมื่อถึงวันครบรอบการจากไป1 ปี เธอจัดโต๊ะเล็กหน้ารูปถ่าย วางมะลิสดหนึ่งช่อพร้อมแก้วน้ำใส จุดเทียนเล่มเล็กแล้วหลับตา เธอพูดเสียงเบา แม่คะลูกอยู่ได้ดีนะไม่ต้องห่วงแล้ว ลมพัดผ่านเทียน เปลวไฟไหวเหมือนกำลังพยักหน้า เธอยิ้มทั้งน้ำตาแล้วรู้สึกว่ามีบางอย่างโอบล้อมอยู่รอบตัว คืนนั้นเธอนอนหลับอย่างสงบ ฝันเห็นแม่ยืนอยู่กลางสวนมะลิ รอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนเดิม แม่พูดเพียงว่าลูกทำได้ดีมากแล้ว เสียงนั้นอบอุ่นเหมือนแสงแดด เธออยากอยู่ในฝันนั้นให้นานที่สุด แต่เมื่อแสงเช้าสาดเข้ามา เธอตื่นพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก เธอเดินไปเปิดหน้าต่าง สายลมพัดเข้ามาอีกครั้ง กลิ่นมะลิหอมแต่จมูก เธอหันไปมองฟ้าแล้วยิ้ม ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่มีลมเย็น เธอจะพูดกับตัวเองว่า แม่มาแล้ว บางครั้งเธอนั่งอยู่คนเดียว มองดอกมะลิที่บานอยู่ตรงหน้า แล้วพูดกับแม่ในใจว่า แม่จ๋าลูกไม่กลัวอีกแล้วนะ เธอเริ่มเข้าใจว่าการจากลาไม่ได้หมายถึงการหายไป แต่คือการเปลี่ยนรูปของความรัก จากการกอดเป็นการระลึก จากเสียงพูดเป็นเสียงลม จากการอยู่ข้างๆเป็นการอยู่ในใจ ในแต่ละวันเธอยังคงทำอาหารเหมือนเดิม ยังคงเดินไปหลังบ้านตอนบ่าย ยังคงรดน้ำต้นมะลิด้วยมือของตัวเอง เพราะเธอรู้ว่าแม่กำลังมองอยู่ แม้เวลาผ่านไปหลายปี บ้านหลังนี้ยังคงมีกลิ่นหอมของมะลิ ยังมีเสียงลมพัดอ่อนโยน และยังมีหัวใจหนึ่งดวงที่จดจำไม่เคยลืม บางวันเธอนั่งมองรูปแม่แล้วพูดว่า แม่คะวันนี้ลูกหัวเราะเยอะเลยแม่เห็นไหม ราวกับเสียงนั้นลอยไปตามลม แทรกผ่านต้นไม้ใบหญ้าและฟ้าใส เธอไม่รู้ว่าคนอื่นจะเชื่อไหม แต่สำหรับเธอแม่ไม่เคยจากไป เพียงแค่เปลี่ยนที่อยู่ จากโลกใบนี้ไปอยู่ในหัวใจลูกตลอดกาล เธอยกมือไหว้รูปถ่ายเบาๆ พูดประโยคเดิมที่เคยพูดตอนแม่ยังอยู่ แม่จ๋าหนูรักแม่นะ แล้วเสียงลมพัดผ่านประตูอีกครั้ง ใบมะลิร่วงลงมาช้าๆ ตกลงตรงหน้ารูปถ่าย เหมือนคำตอบที่เธอรอมาเนิ่นนาน เธอหลับตายิ้มและพูดในใจว่า แม่อยู่ตรงนี้เสมอ วันนั้นแสงแดดอบอุ่นกว่าทุกวัน และหัวใจของลูกสาวก็เบากว่าที่เคยเป็น เพราะในที่สุดเธอเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความรักของแม่ ไม่สิ้นสุดแม้เวลาจะผ่านไปแค่ไหน มันเพียงเปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นลมหายใจ กลายเป็นกลิ่นมะลิ กลายเป็นแสงแดดยามเช้า ที่โอบอุ้มเธอไว้ทุกวัน วันต่อมา ท้องฟ้าใสเหมือนกระจก เสียงนกร้องแผ่วเบาเหนือหลังคา แสงอาทิตย์อุ่นส่องเข้ามาทางหน้าต่างห้องนอน ลูกสาวลุกขึ้นช้าๆ สายตาเหลือบไปเห็นกรอบรูปแม่บนโต๊ะ เธอเดินเข้าไปใกล้ยกมือแตะขอบกรอบเบาๆ ฝุ่นบางๆจับอยู่แต่ใบหน้ายังยิ้มเหมือนเดิม เธอหยิบผ้าเช็ดทำความสะอาด เช็ดรูปอย่างระมัดระวังราวกับกลัวจะทำให้รอยยิ้มหายไป ขณะนั้นเองลมอ่อนๆพัดผ่านม่านเข้ามา กลิ่นมะลิแตะปลายจมูกอีกครั้ง เธอหลับตาสูดกลิ่นนั้นลึกๆ หัวใจเต้นช้าและมั่นคง ราวกับความเศร้าถูกกลืนหายไปกับลม หลังจากแต่งตัวเสร็จ เธอออกไปเดินเล่นในสวน ต้นมะลิที่ยายปลูกกำลังบานเต็มที่ กลีบดอกสีขาวทอแสงสะท้อนแดดยามเช้า เธอก้มลงเก็บกลีบหนึ่ง จับไว้ในมือแน่นเหมือนจับความทรงจำ ในใจมีคำพูดวนซ้ำอยู่ตลอด แม่อยู่ตรงนี้แม่ไม่เคยไปไหน เธอยืนเงียบอยู่นาน ฟังเสียงใบไม้ไหว เสียงนั้นคล้ายเสียงหัวเราะของแม่ เบาอ่อนโยนและคุ้นเคยเหลือเกิน เมื่อเธอเงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นเมฆสีขาวลอยผ่านอย่างช้าๆ เธอยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า แม่คงกำลังยิ้มอยู่ตรงนั้นแน่เลย จากวันนั้นเธอเริ่มเขียนบันทึกทุกวัน เหมือนที่แม่เคยทำ หน้าแรกเขียนว่าเรื่องราวของวันนี้เพื่อแม่ เธอบันทึกความรู้สึกเล็กๆ สิ่งที่เห็นสิ่งที่คิดถึง กลิ่นดอกไม้ยามเช้า เสียงฝนยามค่ำ ทุกอย่างที่ทำให้เธอรู้ว่าแม่ยังอยู่ หลายเดือนผ่านไป บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยต้นมะลิ เธอปลูกไว้ทุกมุม เพราะอยากให้กลิ่นนี้อยู่รอบตัวตลอดเวลา วันหนึ่งเพื่อนบ้านเดินผ่านมา เห็นสวนมะลิเต็มบ้านก็พูดยิ้มยิ้ม กลิ่นหอมมากเลยนะ เหมือนบ้านนี้มีคนดูแลตลอด เธอหัวเราะ มีสิคนที่มองไม่เห็นแต่ยังอยู่กับฉันทุกวัน ยามเย็นเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หลังบ้าน แสงอาทิตย์ใกล้ตกดิน สีทองอ่อนสาดลงบนใบมะลิที่เริ่มไหวตามลม เธอหลับตาแล้วนึกถึงวันสุดท้ายของแม่ แต่คราวนี้ไม่มีความกลัว มีเพียงความเข้าใจ แม่จากไปอย่างสงบ เพราะได้ให้ทุกอย่างไว้แล้ว เสียงจักจั่นเริ่มดังในพุ่มไม้ อากาศเริ่มเย็นลง เธอห่มผ้าพันไหล่แล้วมองไปที่ฟ้า ในใจพูดว่า แม่จ๋าลูกไม่ร้องไห้อีกแล้วนะ กลางคืนมาถึง แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง ตกลงบนโต๊ะที่มีกรอบรูปแม่ เธอนั่งมองภาพนั้นอีกครั้ง รู้สึกเหมือนแม่กำลังมองกลับมา แสงจันทร์สะท้อนเข้าตา อบอุ่นอย่างประหลาด เธอยิ้มแล้วพูดว่า แม่เหมือนเรายังได้คุยกันทุกวันเลยนะ เมื่อถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ เธอจัดโต๊ะหมู่บูชาใหม่ วางดอกมะลิสดในแจกัน และเปิดเสียงเพลงเบาๆที่แม่เคยชอบ เสียงดนตรีคลออยู่ทั่วบ้าน กลิ่นมะลิหอมฟุ้ง เธอหลับตาแล้วรู้สึกเหมือนแม่กำลังเดินอยู่ในห้อง ไม่พูดไม่แตะต้องแต่รับรู้ได้ชัดเจน เธอนั่งเขียนจดหมายถึงแม่ แม่จ๋าขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งลูก ขอบคุณที่สอนให้เข้มแข็ง ขอบคุณที่ยังอยู่แม้ลูกมองไม่เห็น เมื่อเขียนเสร็จเธอพับกระดาษเป็นรูปหัวใจ วางไว้ใต้กระถางมะลิที่โตที่สุดในสวน เธอบอกกับต้นไม้ว่าฝากให้แม่ด้วยนะ ลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย กลีบดอกมะลิปลิววนรอบตัวเธอ เหมือนคำตอบจากอีกฝั่งหนึ่ง คืนนั้นฝันกลับมาอีกครั้ง แม่ยืนอยู่กลางสวนมะลิ ดวงตาสงบรอยยิ้มอ่อนโยน แม่พูดเพียงสั้นๆว่าลูกทำได้ดีแล้ว เธอตื่นขึ้นพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยแสง รู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา แต่คือการเยี่ยมของแม่จริงๆ หลังจากวันนั้นเธอเริ่มสอนลูกหลานเรื่องชีวิต เธอบอกว่าความรักไม่จบเมื่อคนจากไป แต่จะอยู่ต่อไปในรูปแบบที่ต่างออกไป เหมือนดอกไม้ที่ร่วงแต่กลิ่นยังหอมอยู่ในอากาศ ทุกครั้งที่ใครเศร้าเธอจะพูดว่า ลองฟังเสียงลมสิ บางทีคนที่เรารักอาจอยู่ตรงนั้น หลายปีผ่านไป เธอกลายเป็นหญิงสูงวัย ผมเริ่มขาวเหมือนมะลิที่เธอปลูกไว้ แต่รอยยิ้มยังอ่อนโยนแบบเดียวกับแม่ เช้าวันหนึ่งเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หลังบ้าน มองมะลิที่บานเต็มสวน กลิ่นหอมลอยมาตามลมอ่อน เธอหลับตาแล้วพูดว่าแม่จ๋าลูกรอเจอนะ เธอรู้ดีว่าเวลาของตนเองคงใกล้เข้ามา แต่ไม่มีความกลัวเลยแม้แต่น้อย มีเพียงความสงบเหมือนที่แม่เคยมีในวันสุดท้าย ตอนเย็นเธอเรียกลูกหลานมานั่งรอบตัว เล่าเรื่องของยายสมพรให้ฟัง เล่าถึงสัญญาณที่แม่เคยมี เล่าถึงกลิ่นมะลิและเสียงลมที่พัดมาในทุกวัน เด็กๆฟังเงียบๆดวงตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น หนึ่งในนั้นถามเบาๆว่า คุณยายคิดถึงคุณทวดไหมคะ เธอยิ้ม คิดถึงสิลูกแต่ยายไม่เศร้า เพราะรู้ว่าเขายังอยู่ คืนนั้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว ลมพัดเย็นกำลังดี เธอมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วพูดเบาๆ แม่อีกไม่นานหรอกเราจะได้เจอกันอีกครั้ง มือของเธอยังถือดอกมะลิไว้แน่น กลีบขาวสะท้อนแสงจันทร์อย่างสงบ เธอยิ้มแล้วพิงหัวกับเก้าอี้ไม้ เวลาค่อยๆไหลผ่านอย่างนุ่มนวล เสียงลมยังดังแผ่วเบา และในความเงียบนั้นเธอเหมือนจะได้ยินเสียงแม่พูดอีกครั้ง ลูกจ๋ายินดีต้อนรับกลับบ้าน กลิ่นมะลิหอมอบอวลรอบตัว อากาศอบอุ่นราวกับมีอ้อมกอดที่มองไม่เห็น และทุกสิ่งในโลกก็สงบอย่างสมบูรณ์ รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนส่องเข้ามาในสวน กลีบมะลิร่วงลงมาปกคลุมพื้นหญ้า ลูกหลานเดินเข้ามาเห็นยายหลับตายิ้มอย่างสงบ ไม่มีความเศร้าในใบหน้า มีเพียงความอ่อนโยนเหมือนยายสมพรเมื่อหลายปีก่อน พวกเขายืนเงียบอยู่ในสวน กลิ่นมะลิหอมอบอวล และในใจของทุกคน รู้ทันทีว่าวงจรของความรักได้กลับบ้านอีกครั้ง เสียงลมพัดผ่านต้นมะลิ ใบไม้สั่นไหวเหมือนกระซิบคำอำลา แต่ในความจริงมันคือคำทักทาย จากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นต่อไป และนับจากวันนั้น ทุกครั้งที่มะลิบาน พวกเขาจะรู้ว่า ความรักของคนที่จากไป ยังคงอยู่ตรงนี้ ในลมหายใจเดียวกัน ในกลิ่นเดียวกัน ในบ้านหลังเดิมที่ไม่เคยว่างเปล่าเลย เสียงนาฬิกาเริ่มกลับมาดังอีกครั้ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก แต่เวลานั้นเหมือนเดินช้าลงอย่างประหลาด ลูกสาวยังคงนั่งอยู่ข้างเตียง แสงไฟอ่อนๆจากโคมข้างหัวเตียงสะท้อนบนใบหน้ายาย ริ้วรอยแห่งกาลเวลาปรากฏชัด แต่แววตากลับสงบเกินกว่าจะอธิบายได้ กลิ่นมะลิยังลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นที่คุ้นเคย แต่กลับทำให้รู้สึกหน่วงในใจ เธอมองแม่แล้วกลืนน้ำลายช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียง ยายสมพรหายใจช้าลง แต่รอยยิ้มบางๆยังอยู่บนใบหน้า เหมือนคนที่กำลังจะหลับอย่างสบาย ไม่มีวี่แววของความเจ็บปวด ลูกสาวค่อยๆ เอื้อมมือไปลูบหน้าผากแม่ ผิวที่เคยนุ่มอุ่นกลับเย็นลงเล็กน้อย เธอขมวดคิ้ว ความกลัวค่อยๆ ก่อตัวขึ้นในอก ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำพูดของหมอ ถ้าเริ่มนอนมากเกินไปไม่อยากกินไม่พูดมากนั่นอาจเป็นสัญญาณ เธอไม่อยากเชื่อว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้ สายตาเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้ายามค่ำเต็มไปด้วยดาว แต่คืนนี้ดาวกลับดูหม่นลงอย่างประหลาด เสียงหมาเห่าจากบ้านข้างๆดังขึ้น เธอสะดุ้ง หันกลับมามองแม่อีกครั้ง ยายยังคงหลับนิ่งไม่ไหวติง เธอก้มลงเอาหูแนบอกแม่ เสียงหัวใจยังเต้นอยู่ แต่ช้าช้ามากจนแทบไม่ได้ยิน น้ำตาเริ่มคลอเบา ความทรงจำมากมายแล่นเข้ามาในหัว วันที่แม่พาไปโรงเรียน วันที่แม่ทำกับข้าวให้กินทุกเช้า วันที่แม่หัวเราะจนตาเป็นประกาย เธอพูดเบาๆว่า แม่หนูยังไม่พร้อมนะ เสียงของเธอสั่น น้ำตาหยดลงบนมือของแม่ ยายขยับนิ้วเบาๆ เหมือนรับรู้ ริมฝีปากขยับช้าๆ แต่ไม่มีเสียงออกมา ลูกสาวโน้มหน้าเข้าใกล้ ยายพูดเบาๆ จนแทบไม่ได้ยินว่า อย่าร้องไห้นะลูก แม่แค่จะพักหน่อย หัวใจลูกสาวบีบรัด เธออยากพูดบางอย่างแต่พูดไม่ออก เพียงแค่กุมมือแม่ไว้แน่น หวังว่าแรงอุ่นจากเธอจะส่งถึงหัวใจของแม่ เวลาผ่านไปช้าๆ เสียงลมหายใจแผ่วลงอีก ไฟในห้องกระพริบหนึ่งครั้งก่อนนิ่งสนิท เธอมองนาฬิกาเห็นเข็มสั้นและเข็มยาวทับกันพอดี นั่นคือเที่ยงคืนตรง เธอนั่งนิ่งไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงลมหายใจแม่เงียบลง แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเต็มไปด้วยความสงบ เธอรู้สึกเหมือนแม่ยังอยู่ตรงนี้ เพียงแต่อยู่ในรูปแบบที่มองไม่เห็น รุ่งเช้า เสียงนกร้องหน้าบ้านปลุกเธอให้ตื่นจากความคิด แสงแดดลอดผ่านผ้าม่าน กระทบกรอบรูปเก่าบนโต๊ะหัวเตียง รูปนั้นเป็นภาพของแม่ ในวัยสาวใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มสดใส เธอมองรูปนั้นอยู่นาน ก่อนจะพูดเบาๆว่า แม่ยังอยู่กับหนูใช่ไหม เธอจัดโต๊ะหมู่บูชาใหม่ วางพวงมาลัยมะลิหอมข้างกรอบรูป กลิ่นนั้นเหมือนกลิ่นในคืนนั้นไม่มีผิด ลูกชายของเธอเดินเข้ามาในห้อง ถามด้วยเสียงอ่อน แม่ร้องไห้เหรอ เธอยิ้มเล็กน้อยแล้วตอบว่าแค่คิดถึงยาย เธอเล่าให้ลูกฟังถึง5สัญญาณที่ได้เรียนรู้จากยาย เสียงเริ่มสั่นแต่เต็มไปด้วยความจริง 1. ร่างกายเริ่มอ่อนแรงลงทีละนิด 2. นอนมากขึ้นพูดน้อยลง 3. เริ่มไม่อยากกินไม่อยากทำสิ่งที่เคยชอบ 4. มักพูดถึงคนที่จากไปแล้ว 5. สายตาเริ่มมองไปไกลเหมือนมองโลกอีกใบ ลูกชายฟังเงียบๆแล้วถามว่ายายรู้ตัวไหมครับว่าจะไป เธอตอบเบาๆแม่รู้และแม่ก็เตรียมใจไว้ก่อนเราทุกคนเธอหันไปมองต้นมะลิหลังบ้านดอกสีขาวบานสะพรั่งท่ามกลางแสงแดดยามสายกลิ่นหอมอ่อนๆพัดมาแตะจมูกอีกครั้ง เหมือนแม่ส่งสัญญาณบางอย่าง เธอนั่งนิ่งมองต้นไม้ต้นนั้นอยู่นาน ในใจมีทั้งความเศร้าและความสงบปนกัน วันเวลาผ่านไปแต่ทุกครั้งที่ลมพัดกลิ่นมะลิก็จะลอยเข้ามาในบ้านเธอจะเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วพูดในใจว่าแม่คงอยู่ตรงนั้นมองอยู่แน่ๆค่ำวันหนึ่งเธอนั่งจิบชาอยู่หน้าบ้านท้องฟ้ากลายเป็นสีส้มจากแสงอาทิตย์ตกเสียงจักจั่นเริ่มดังประสานกันอย่างนุ่มนวล เธอรู้สึกถึงความว่างเปล่าแต่ไม่ใช่ความกลัวเป็นความเงียบที่อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเธอนึกถึงคำพูดของแม่ในคืนสุดท้ายอย่าร้องไห้นะลูกแม่แค่จะพักหน่อยประโยคนั้นวนอยู่ในหัวจนเธอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อยหรือสิ้นหวังเธอจะเดินไปที่ต้นมะลิวางมือลงบนกิ่งไม้ สูดกลิ่นหอมเข้าปอดลึกๆเหมือนแม่ยังอยู่ตรงนั้นให้กำลังใจอยู่เงียบๆเธอเริ่มเข้าใจว่าความตายนั้นไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงการเดินทางไปอีกที่หนึ่ง ที่ซึ่งคนที่รักกันจะได้พบกันอีกครั้งเช้าวันหนึ่งขณะเธอกำลังรดน้ำต้นไม้ สายตาเหลือบไปเห็นดอกมะลิบานเต็มกิ่ง มากกว่าทุกปีที่ผ่านมาเธอหัวเราะเบาๆแล้วพูดกับตัวเองว่าแม่คงอยากบอกว่าหนูทำได้แล้วสินะเสียงลมพัดผ่านใบไม้ทำให้ดอกมะลิแกว่งเบาๆเธอยืนมองอยู่นาน ในดวงตาไม่มีน้ำตาอีกต่อไปเพราะเธอรู้แล้วว่าแม่ไม่เคยจากไปเลยเพียงแค่เปลี่ยนที่อยู่เท่านั้น และในทุกลมหายใจของเธอ ยังคงมีกลิ่นมะลิของแม่อยู่เสมอ เย็นวันนั้นท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน แสงสุดท้ายของวันตกกระทบต้นมะลิหลังบ้านกลีบดอกสีขาวสะท้อนแสงระยิบระยับเหมือนประกายจากรอยยิ้มของยายสมพร ลูกสาวยืนเงียบอยู่ตรงนั้นหัวใจสงบกว่าครั้งไหนๆไม่มีเสียงสะอื้น มีเพียงเสียงลมอ่อนๆพัดผ่านเธอหลับตาสูดกลิ่นหอมของมะลิเข้าเต็มปอดความทรงจำทั้งหมดค่อยๆไหลกลับมา ทั้งเสียงหัวเราะทั้งคำเตือนทั้งมือที่เคยลูบหัวเธออย่างอ่อนโยน น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงบนแก้มแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเศร้าเป็นเพราะความขอบคุณขอบคุณที่ได้เกิดมาเป็นลูกของผู้หญิงคนนี้ขอบคุณที่แม่จากไปอย่างสงบและขอบคุณที่แม่สอนให้เข้าใจว่าการจากลาไม่ใช่จุดจบของความรักเธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเมฆก้อนหนึ่งลอยผ่านรูปทรงคล้ายดอกมะลิเธอยิ้มแล้วพูดเบาๆว่าแม่หนูจะไม่ร้องไห้อีกแล้วนะจากนั้นเธอหันกลับเข้าบ้าน แสงแดดสุดท้ายส่องผ่านประตูไม้อบอุ่นจนรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้นเสียงลมหายใจของเธอประสานกับเสียงลมกลิ่นมะลิยังคงลอยอวนในอากาศทุกสิ่งเงียบแต่เต็มไปด้วยความหมาย และในความเงียบนั้นเธอรู้ว่าแม่ยังอยู่กับเธอ ในทุกลมหายใจ ในทุกกลิ่นของมะลิ และในทุกคำว่ารักที่ไม่เคยจางหายเลย